สวัสดีนักศึกษาวันนี้บทเรียน e-learning โมดูล1นะครับชุดวิชา 32490 การวิเคราะห์ตราสารทางการเงินและการจัดการสินเชื่อ ในโมดูลที่ 1 นี้จะพูดถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตราสารทางการเงิน ก็เป็นโมดูลแรกนะครับที่จะแนะนำภาพ ทั้งหมดของชุดวิชาในส่วนของการวิเคราะห์ตราสารทางการเงิน เป็นเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินนะครับ ในโมดูลที่ 1 นี้เราก็จะแบ่งเป็น 3 ตอนนะครับ ตอนที่ 1.1 จะพูดถึงปัจจัยแวดล้อมของการลงทุนนะ investment นะครับ ในตอนที่ 1.2 จะพูดถึงการวิเคราะห์ผลตอบแทนและการลงทุนจากความเสี่ยงจากการลงทุน คือในการลงทุนจะมีเรื่องของผลตอบแทน และก็ความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องและเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ผลตอบแทนและความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตอนที่ 1.3 นะครับจะพูดถึงการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินนะครับ ในตอนที่ 1.1 ปัจจัยแวดล้อมของการลงทุนเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นพูดถึงความหมายประเภท และก็กระบวนการของการลงทุนก่อนนะครับ ว่าการลงทุนนี้มีความหมายว่าอะไรนะครับ มีกี่ประเภท แล้วก็มีกระบวนการหรือขั้นตอนอย่างไร โดยเฉพาะกระบวนการของการลงทุนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องที่2นะครับจะพูดถึงตลาดการเงิน แล้วก็ตราสารทางการเงินนะตลาดการเงินก็มีทั้งตลาดเงินตลาดทุนนะครับ แล้วก็ตราสารทางการเงินนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับในตอนที่ 1.1 นี้ก็จะพูดถึงประเภทและก็จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพการเงินด้านการลงทุน นะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับ ความหมายของการลงทุน investment นะ investment การลงทุน หมายถึงกระบวนการที่ผู้ลงทุนนำเงินลงทุนหรือเงินออมของตนเนี่ยไปลงทุน ซึ่งการลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนทางตรงในโครงการหรือในกิจการ หรือสินทรัพย์แท้จริง หรือจะลงทุนทางอ้อมในตราสารทางการเงินผ่านตลาดการเงิน เพื่อให้การลงทุนให้เกิดผลตอบแทนภายใต้ความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนยอมรับได้ ฉะนั้นการลงทุนก็คือการที่ผู้ลงทุนหรือผู้ที่มีเงินออมเนี่ยนำเงินของตนที่ออมไว้หรือนำเงินเนี่ยไปลงทุนทางตรงในโครงการหรือสินทรัพย์ที่แท้จริงก็ได้ หรือจะลงทุนทางอ้อมในตราสารทางการเงินผ่านตลาดการเงินก็ได้นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดผลตอบแทนภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้นั่นเองนะครับ นี่ประเภทของการลงทุนจากความหมายเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะประเภทแรกก็คือการลงทุนทางตรงนะครับ ซึ่งการลงทุนทางตรงก็คือการลงทุนที่แท้จริงนะครับ เป็น real investment นะหรือ direct investment กรณีที่ 1 เช่น ผู้ลงทุนเนี่ยนำเงินทุนเนี่ยไปลงทุนในโครงการหรือกิจการของโดยผู้ลงทุนจะอยู่ในฐานะเจ้าของกิจการ เช่นบริษัทนะครับเขาก็ต้องการระดมทุน ถ้าเราเป็นผู้ลงทุนเป็นผู้ถือหุ้น เราก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับก็ลงทุนโดยซื้อ หุ้นสามัญที่บริษัทออกจำหน่ายนะครับ หรือเราอาจจะเป็นเจ้าหนี้ของกิจการ เช่น เราเป็นเจ้าหนี้การค้าหรือเจ้าหนี้เงินให้กู้ยืมนะก็ถือเป็นการลงทุนทางตรงนะครับ ส่วนกิจการก็จะนำเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนต่างๆ เช่นที่ไปก่อสร้างอาคารที่ดินไปซื้อที่ดินปลูกสร้างโรงงานนะผลิตสินค้าเหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นการลงทุนทางตรงนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ การลงทุน ผู้ลงทุนนำเงินลงไปทุน ในสินทรัพย์ที่แท้จริงที่มีตัวตนทางกายภาพแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะกรณีนี้ก็เป็นกรณีที่ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เช่นไปซื้อบ้านที่ดินนะเพื่อเก็งกำไรหรือไปซื้อโลหะมีค่าทองคำนะอัญมณีสิ่งสะสมหรืออื่นๆเช่นปศุสัตว์น้ำมันหรือโลหะต่างทั่วไปนะครับซึ่งการลงทุนอันนี้เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับนอกจากลงทุนในกรณีของ ในกิจการหรือในโครงการแล้วนะ ก็มีอยู่2กรณีอันนี้เป็นการลงทุนทางตรงนะครับ ส่วนการลงทุนทางอ้อมหมายถึงการลงทุนทางการเงินนะซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยนำเงินทุนเนี่ยไปลงทุนในรูปของตราสารทางการเงินเช่นไปซื้อ หลักทรัพย์หุ้นสามัญหลักตราสาร หนี้นะเช่นหุ้นกู้อย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นการกระทำผ่านตลาดการเงินนะในชุดวิชานี้เนี่ยการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินถือเป็นการลงทุนทางอ้อมนะงั้นเป็นการลงทุนทางอ้อมก็คือเป็นการลงทุนทางการเงินโดยการผู้ลงทุนเนี่ยนำเงินทุนไปลงทุนในรูปของตราสารทางการเงินต่างๆนะครับ เนื้อหาจะอยู่ในหน่วยที่1ถึง8นะเล่มแรกนะครับ กระบวนการของการลงทุนเนี่ยก็จะมีอยู่5ขั้นตอนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนักศึกษาก็ต้องจดจำให้ได้ว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยขั้นที่1ต้องรู้จักผู้ลงทุนก่อนระบุวัตถุประสงค์และข้อจำกัดของการลงทุนว่าผู้ลงทุนเนี่ยต้องการลงทุนเพื่อต้องการผลตอบแทนอย่างไรนะครับ2ประเมินระดับความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนยอมรับได้นะว่าผู้ลงทุนเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน นะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือจัดสรรเงินทุนที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยแล้วก็คาดการณ์สภาวะตลาดการเงินนะทั้งตลาดเงินตลาดทุนเพราะมันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับขั้นที่4ก็คัดเลือกตราสารทางการเงินหรือบางคนเรียกว่าหลักทรัพย์หรือจะเรียกว่าหุ้นก็ได้นะครับอาจจะเป็นหุ้นสามัญหุ้นกู้นะหรือหลักทรัพย์อื่นใดใบสำคัญแสดงสิทธิ์แล้วก็สร้างกลุ่มตราสารทางการเงินเราเรียกว่า portfolio นะครับเราอาจจะมีเงินทุนไม่ได้ไปซื้อตราสารชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงชนิดเดียวอาจจะมีการไปใช้ลงทุนในตราสารหลายชนิดเพื่อ การเป็นการ diversify คือเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับและสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วเราขั้นที่5ก็ต้องมีการติดตามและวัดผลการลงทุนในตราสารทางการเงินรวมทั้งกลุ่มตราสารทางการเงินที่เราไปลงทุนด้วยว่าให้ผลตอบแทนอย่างไรมีความเสี่ยงอย่างไร นะครับเพื่อเราจะได้อาจจะมีการทบทวนติดตามปรับปรุงแก้ไขนะอาจจะเห็นว่า หลักทรัพย์หรือตราสารที่เราไปลงทุนเนี่ยมันไม่ให้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่านะเราอาจจะ ขายตราสารนั้นทิ้งไปแล้วก็ซื้อตราสาร ทางการเงินชนิดอื่นมาทดแทนอย่างนี้เป็นต้น นะงั้นกระบวนการของการลงทุนก็มี5ขั้นนะครับขั้นที่1รู้จักผู้ลงทุนระบุวัตถุประสงค์และข้อจำกัดของการลงทุนขั้นที่2ประเมินระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของผู้ลงทุนขั้นที่3จัดสรรเงินทุนและคาดการณ์สภาวะตลาดการเงินขั้นที่4คัดเลือกตราสารแล้วก็สร้างกลุ่มตราสารทางการเงินขั้นที่5ติดตามและวัดผลการลงทุนในตราสารและกลุ่มของตราสารทางการเงินนั้นนะครับ มาพูดถึงเรื่องที่2นะตลาดการเงินแล้วก็ตราสารทางการเงิน ในเรื่องของตลาดการเงินก็เป็นตัวกลางนะหรือเป็นแหล่งหรือศูนย์รวมของการสื่อสารระหว่างผู้ลงทุนก็คือผู้ซื้อตราสารกับผู้ต้องการเงินทุนหรือผู้ออกตราสารนะครับซึ่งตราสารตลาดการเงินก็เป็นแหล่งศูนย์รวมนะอาจจะไม่มีสถานที่ก็ได้นะครับเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ลงทุนกับผู้ต้องการเงินทุนนะซึ่งสามารถกระทำได้2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือติดต่อกันเองโดยตรงเราเรียกว่าการเคลื่อนย้ายเงินทุนทางตรงกับวิธีที่2นะครับผ่านตัวกลางหรือสถาบันการเงิน ฉะนั้นในตลาดการเงินเนี่ยอาจจะมีไม่มีตัวกลางก็ได้หรือมีก็ได้นะครับตัวกลางนี้ก็คือสถาบันการเงินนะครับ ประเภทของตลาดการเงินก็มีหลายประเภทนะครับขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนกเกณฑ์ที่1ที่พูดถึงก็คือการนำตราสาร ออกจำหน่ายนะเราก็จะถ้านำตราสารออกจำหน่ายเนี่ยเราก็จะพูดถึงการจำแนกตลาดการเงินเป็นตลาดแรกกับตลาดรองตลาดแรกเนี่ย primary market ก็หมายถึงตลาดที่นำตราสารออกจำหน่ายเป็นครั้งแรกหรือคราวแรกงั้นผู้ที่เป็นผู้ออกตราสารเนี่ยก็จะได้เงินทุนโดยตรงจากผู้ที่มาลงทุนนะครับส่วนตลาดรอง secondary market เนี่ยก็หมายถึงตลาดที่เป็นการเปลี่ยนมือระหว่างผู้ถือตราสารนั้นเปลี่ยนมือไปยังผู้ถือตราสารอื่นงั้นเงิน เป็นการเปลี่ยนมือกันเฉยๆนะครับระหว่างผู้ถือตราสารก็คือตราสารในตลาดแรกออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีสภาพคล่องนะครับถ้าเกิดว่ามีใครต้องการจะเปลี่ยนมือจะขายตราสารนี้ก็ไม่สามารถจะไปขายคืนให้กับผู้ที่ออกตราสารได้ก็อาจจะมีผู้ต้องการซื้อตราสารก็ไปอย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นตลาดรอง secondary market นะครับ เกณฑ์ที่2ก็คืออายุของตราสารก็คืออายุสั้นหรืออายุยาวถ้าอายุสั้นก็คือน้อยกว่า1ปีเราเรียกว่าตลาดเงิน MM นะ Money Market แต่ถ้าอายุมากกว่า1ปีนะเราเรียกว่าตลาดทุน Capital Market นะตลาดทรัพย์นี่ถือเป็นตลาดทุนนะแต่ถ้าเป็นตลาดพวกที่เป็นสถาบันการเงินที่ปล่อยเงินฝากธนาคารที่ระยะสั้นนะเป็นตลาดเงินอันนี้เป็น Money Market นะครับ เกณฑ์ที่3เราอาจจะจำแนกตลาดการเงินเป็นตามสภาพของผู้ถือตราสารโดยถ้าเป็นตลาดตราสารหนี้ผู้ถือตราสารก็จะเป็นเจ้าหนี้ถ้าเป็นตลาดตราสารทุนผู้ถือตราสารก็จะเป็นเจ้าของนะครับ แต่ถ้าเป็นตลาดตราสารอนุพันธ์อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าตราสารอนุพันธ์เนี่ยสามารถจะเป็นผู้เจ้าหนี้หรือเจ้าของก็สุดแล้วแต่ประเภทของตราสารอนุพันธ์นั้นๆนะครับ เกณฑ์ที่4ก็ใช้วิธีการจำแนกตามการซื้อขายตราสารนะเป็นตลาดการประมูลนะก็คือมีการ bid offer นะระหว่างมีผู้ประมูลแข่งขันราคากันนะใครได้ราคาดีที่สุดก็ขายให้ผู้นั้นนะหรือตลาดซื้อขายตรงอันนี้อาจจะไม่ประมูลกันก็เป็นตกลงกันโดยตรงเลยนะเรียกว่าตลาดซื้อขายตรงนะครับ เกณฑ์ที่ 5 สุดท้ายก็คือเวลาส่งมอบและชำระราคา เราอาจจะจำแนกตลาดการเงินเป็นตลาดส่งมอบทันทีนะ Spot Market ก็คือส่งมอบกันทันที แต่ทันทีก็คือ T บวก 2 T คือ Trading Date คือวันที่ทำ ซื้อขายรายการกันนะหรือวันที่ทำรายการค้าทำรายการค้ากันนะซื้อขายแล้วก็บวกอีก 2 วันทำการนะเราก็เรียกตลาดส่งมอบทันที หรือตลาดส่งมอบล่วงหน้าพวก forward market ต่างๆนะพวกนี้ก็จะมีการส่งมอบในล่วงหน้านะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือตราสารทางการเงิน ตราสารทางการเงิน หรืออาจจะเรียกว่าเครื่องมือทางการเงิน จะเรียกได้ว่าหลักทรัพย์นะมีหลายชื่อนะครับที่เรียก แต่ว่าในบทเรียนนี้หรือว่าในเอกสารการสอนชุดวิชานี้นะครับ เราจะเรียกว่าตราสารทางการเงิน ก็เป็นสัญญาหรือข้อตกลงที่ทำให้เกิดสินทรัพย์ทางการเงินของกิจการผู้ลงทุน และก็เกิดหนี้สินทางการเงิน หรือตราสารทุนของกิจการผู้ต้องการเงินทุนในเวลาเดียวกัน นะอย่างยกตัวอย่างเช่น เราไปลงทุนซื้อหุ้นสามัญของบริษัทกอไก่ นะเราเนี่ยเป็นผู้ลงทุนก็เอาเงินไปซื้อหุ้นสามัญ นะเราก็จะอยู่ในฐานะเจ้าของบริษัทกอไก่ ถือตราสาร เราก็มองว่าเราไปลงทุนนะส่วนบริษัทกอไก่ซึ่งขาย หุ้นสามัญให้เราเนี่ยเขาก็จะมองเราว่าเราเป็นเจ้าของ และเขาก็จะมีฐานะ เป็นกิจการที่ได้รับสินทรัพย์ทางการเงินนั้นนะครับ ได้รับเงินทุนนั้นไปนะครับ ลักษณะของตราสารทางการเงินเนี่ยมันจะแตกต่างจากสินทรัพย์ที่แท้จริง ถ้าสินทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยเมื่อกี้ยกตัวอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ ทองคำโลหะมีค่า พวกนั้นเนี่ยเรามีทางกายภาพ แต่ว่าตราสารทางการเงินเนี่ยมันเป็นแค่สัญญาหรือข้อตกลงแสดงสิทธิตามกฎหมายงั้นจะไม่มีลักษณะทางกายภาพ ก็คือไม่มีตัวตนมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ อาจจะรูปของเอกสารเป็นใบหุ้น หรือว่าเป็นสิทธิ์นะตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีมูลค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับกระแสเงินสดที่จะได้รับในอนาคต ว่ากระแสเงินสดรับในอนาคตเป็นเท่าไหร่ก็เป็นตัวกำหนดมูลค่าของตราสารทางการเงินนะเราเรียกว่า future cash flow นะ future cash flow หรือว่า projected cash flow นะฮะเราต้องมีการพยากรณ์กระแสเงินสดที่คาดว่าจะรับในอนาคตเนี่ยมาคำนวณเป็นมูลค่าของตราสารทางการเงิน แล้วก็ตราสารทางการเงินก็สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ คือเปลี่ยนมือจาก ผู้ลงทุนรายหนึ่งไปอย่างรายหนึ่งได้นะครับ แล้วก็โดยทั่วไปตราสารทางการเงินที่น่าสนใจก็ต้องมีสภาพคล่องที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ เมื่อผู้ลงทุนต้องการนะก็สามารถจะเปลี่ยนมือนะก็เกิดสภาพคล่อง หรือว่าจะขายเป็นกลับมาเป็นเงินสดได้นะครับ ตราสารทางการเงินเนี่ยเราถ้าจำแนกประเภทเนี่ยก็ ประเภทแรกเราก็คือเรียกว่าตราสารปฐมพันธ์นะโดยผู้ถือตราสารอาจจะเป็นตราสารหนี้นะก็มีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะครับเช่นอาจจะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐตราสารหนี้ภาคเอกชนนะรายละเอียดจะศึกษาในหน่วยที่2และ3ต่อไปนะครับ ประเภทที่2ก็เป็นตราสารทุนนะก็รายละเอียดศึกษาในหน่วยที่4และ5แล้วก็จะมีตราสารผสมนะตราสารผสมนี่หมายถึงเป็นตราสารผสมพันธุ์คือกึ่งหนี้กึ่งทุนเช่น หุ้นกู้แปลงสภาพนะโดยตัวมันเนี่ยหุ้นกู้เนี่ย มันเป็นตราสารหนี้แต่พอใช้สิทธิ์แปลงสภาพมันก็จะเป็นตราสารทุนนะครับนะหรือว่าหุ้นบุริมสิทธิ์จริงๆก็เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เป็นตราสารทุนแต่เนื่องจากมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลในอัตราที่แน่นอนก็ไม่ได้แตกต่างจากหุ้นกู้ที่ได้รับดอกเบี้ยในอัตราที่แน่นอนอย่างนั้นมันก็จะเป็น อาจจะมองว่าหุ้นบุริมสิทธิ์มีลักษณะเป็นตราสารผสม อีกประเภทหนึ่งก็เป็นตราสารอนุพันธ์ derivative นะซึ่งอาจจะมีประเภทพันธะอนุพันธ์หรือสิทธิอนุพันธ์ซึ่งตราสารอนุพันธ์เนี่ยจะกล่าวไว้ในหน่วยที่6และ7ต่อไปนะครับ ประเภทของผู้ประกอบวิชาชีพนะเรื่องที่3นะก็คือผู้ประกอบวิชาชีพการเงินด้านการลงทุนเนี่ยเราอาจจะจำแนกประเภทเยอะแยะเลยนะครับประเภทแรกก็เรียกว่า ผู้แนะนำการลงทุนเป็น investment consultant นะคนนี้ก็จะเป็นคนแนะนำให้ผู้ลงทุนได้รู้จักตัวผลิตภัณฑ์หรือตราสารทางการเงินต่างๆนะแล้วก็จะให้คำแนะนำกับผู้ลงทุนว่าควรจะลงทุนในอย่างไรดีในตราสารประเภทใดนะครับอันนี้เรียกว่าผู้แนะนำการลงทุน นะก็คือเป็นผู้ชี้นำแนะนำให้ข้อมูลให้คำปรึกษากับผู้ลงทุนนะ ประเภทที่2นะก็คือนักวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือนักวิเคราะห์การลงทุน investment analysis แน่นอนนะในการที่เราจะลงทุนในตราสารหรือหลักทรัพย์ใดเนี่ยเราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาวิเคราะห์ความน่าสนใจผลตอบแทนความเสี่ยงของหลักทรัพย์หรือว่าตราสารทางการเงินแต่ละตัวนะซึ่งอันนี้นักวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือนักวิเคราะห์การลงทุนก็จะเป็นผู้ที่ศึกษาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ก็จะให้ข้อมูลได้นะครับ กลุ่มที่3นะครับก็เรียกนักวางแผนทางการเงินหรือผู้วางแผนการลงทุนนะเป็น investment planner นะอันนี้ก็จะเป็นผู้วางแผนการลงทุนให้นะเนื่องจากว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้นะฟังแค่คำแนะนำหรือจากนักวิเคราะห์นี้ก็อาจจะไม่เข้าใจอาจจะต้องอาศัยผู้วางแผนทางการเงินหรือนักวางแผนทางการเงินช่วยให้คำแนะนำที่จะเป็นประโยชน์นะครับ กลุ่มที่4ก็จะมีที่ปรึกษาทางการเงินและ financial advisor หรือวานิชธนกรนะ investment banker นะอันนี้ก็จะเป็นให้ความช่วยเหลือในเรื่องการออกตราสารนะพวกที่จะออกตราสารในตลาดแรกเนี่ยสำนักงานกลต.บอกว่าจะทำเสนอขายรับต่อประชาชนได้ต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินเป็นคนจัดทำข้อมูล filing แล้วก็มีผู้จัดการกองทุน Financial Fund Manager นะครับซึ่งผู้จัดการกองทุนก็จะเป็นผู้ดูแลบริหารเงินลงทุนหรือหน่วยลงทุนที่เราไปซื้อนะครับก็จะมีเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านการเงินวิชาชีพการเงินด้านการลงทุนก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบ ขั้นพื้นฐานนะต่อวิชาชีพมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อนายจ้างต่อลูกค้าแล้วก็ต่อสาธารณชนนะละเอียดก็ศึกษาในเอกสารการสอนนะครับ ในตอนที่ 1.2 นะครับจะพูดถึงการวิเคราะห์ผลตอบแทนและความเสี่ยงจากการลงทุน ซึ่งผลก็มีอยู่ 3 เรื่องนะเรื่องแรกก็จะวิเคราะห์ผลตอบแทนจากการลงทุนนะเรื่องที่ 2 ก็จะพูดวิเคราะห์ความเสี่ยงจากการลงทุน และเรื่องที่ 3 ก็เป็นการลงทุนในตราสารทางการเงินเดี่ยวนะเรียกว่า stand alone basis หรือเป็นกลุ่มเรียกว่า portfolio นะเป็นการลงทุนเป็นพอร์ตนะเป็นเรียกสั้นๆว่าพอร์ตหรือ portfolio นะครับ สาเหตุที่ผู้ลงทุนต้องมาวิเคราะห์ ผลตอบแทนจากการลงทุนก็เพื่อจะชดเชย 3 เรื่องทำไมผู้ลงทุนต้องการผลตอบแทน การที่เอาเงินมาลงทุนเนี่ยก็คือเงินแทนที่จะออมเอาเงินออมเนี่ยไปใช้ก็เอามาลงทุนงั้นก็ทำให้ค่าของเงินหรือเรื่องของการใช้จ่ายเงินออกไปงั้นเขาก็ต้องการชดเชยส่วนนี้ ชดเชยส่วนที่ 2 ก็คืออัตราภาวะเงินเฟ้อที่คาดไว้นะ inflation rate นะครับคือถ้าเราใช้เงินตอนนี้เงินก็จะมีค่ามากกว่าในอนาคตงั้นก็มันก็ต้องมีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาเรียกว่าผลตอบแทน และสุดท้ายก็ความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับคืนเงินต้นหรือผลตอบแทนที่คาดไว้ ก็มีความเสี่ยงนะเมื่อมีความเสี่ยงก็จำเป็นต้องการผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นงั้นสาเหตุที่ผู้ลงทุนต้องการผลตอบแทนก็มาจาก 3 เรื่องนี้นะครับ3เรื่องนี้ ส่วนผลตอบแทนจากการลงทุน return นะก็คือความมั่งคั่งส่วนเพิ่มที่เกิดจากการลงทุน เช่นเราซื้อ หุ้นสามัญ100 บาท ผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่งนะผลประกอบการบริษัทที่เราไปลงทุนนั้นมีผลประกอบที่ดีนะมีการจ่ายเงินปันผลให้เราหุ้นละ 5 บาทไอ้5บาทนี้ก็ถือเป็นผลตอบแทนนะขณะเดียวกันเราอาจจะขายหุ้นนี้ไปในตลาดตอนนี้ไม่ใช่100ละเป็น115งั้นเราก็ได้กำไร capital gain อีก 15 บาท อันนี้ก็เป็นความมั่งคั่งส่วนเพิ่มที่เกิดจากการลงทุน ซึ่งคาดว่าจะได้รับในช่วงเวลาหนึ่ง คือตอนที่เราลงทุนเนี่ยเรายังไม่ทราบว่า อาจจะมีอัตราผลตอบแทนที่แน่นอนบางอย่างก็ไม่แน่นอนนะครับ แต่เราคาดว่าจะได้รับ องค์ประกอบของผลตอบแทนจากการลงทุนก็มี 2 แหล่งใหญ่ แหล่งแรกก็คือกระแสเงินสดที่ผู้ออกตราสารจ่ายให้ผู้ลงทุน อย่างที่ถ้าเราไปลงทุนในตราสารหนี้เราก็ได้รับดอกเบี้ยเรียกว่าดอกเบี้ยรับ หรือเราไปลงทุนในตราสารทุนนะพวกหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์เราก็ได้รับเงินปันผลลับนะขณะเดียวกันก็อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของราคาของตราสาร เช่นเราเรียกว่า กำไรส่วนทุนหรือ capital gain อย่างที่บอกนะตอนนั้นเราซื้อราคา 100 บาท พอเราไปขายขายได้ 115 บาท ส่วนเกิน 15 บาทนี้เลยว่ากำไรส่วนเกิน capital gain นะครับ ความหมายของอัตราผลตอบแทน อันนี้มีคำว่า rate of return นะพอเป็นอัตรา rate นะ rate rate อัตราผลตอบแทนเนี่ยก็หมายถึงอัตราส่วนระหว่างผลตอบแทน return ที่เป็นตัว R ใหญ่นะกับเงินลงทุน investment นะเป็นตัวส่วนนะ คูณด้วย 100% นะ โดยทั่วไปก็คือระยะเวลา 1 ก็คือ 1 ปีนะงั้นอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะ rate of return R เล็กจะเท่ากับ R ใหญ่หารด้วย I R ใหญ่เช่น เมื่อกี้นี้เราได้เงินปันผลมา 5 บาทนะจากเงินลงทุน 100 บาทงั้นอัตราผลตอบแทนก็คือ 5%แต่ถ้าเราถือหุ้นเอาไว้ 1 ปีแล้วเราขายซื้อมา 100 เราขายได้ 115 มีผลตอบแทนจากราคาที่เพิ่มขึ้น Capital Gain 15 บาท ก็เศษ 15 ส่วน 100 ก็คือ 15% พอบวกกับเงินปันผล 5% 5% นี้ก็เป็น 20% งั้นอัตราผลตอบแทนก็จะเท่ากับ 20% อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเภทของอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนก็มีหลาย ประเภทนะครับ ตั้งแต่อัตราผลตอบแทนในช่วงถือครองนะ holding period rate of return อัตราผลตอบแทนเฉลี่ย average rate of return อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะอัตราผลตอบแทนปราศจากความเสี่ยงที่แท้จริง อัตราผลตอบแทนที่ระบุไว้ในตราสาร อัตราผลตอบแทนที่ต้องการ อัตราผลตอบแทนหลังภาษีหรือ after tax นะแล้วก็อัตราผลตอบแทนรายปีที่แท้จริงนะ เรียกว่า effective annual rate บางคนเรียกว่า effective interest rate ก็คือ annual rate นั่นเองนะครับ เรื่องที่ตอนที่2เนี่ยพูดถึงการวิเคราะห์ความเสี่ยงจากการลงทุนนะความเสี่ยงก็คือโอกาสที่จะเกิดผลตอบแทนที่ได้รับจริงนะแตกต่างไปจากที่เราคาดหวังไว้ มันคือมันเบี่ยงเบนออกไปมันแตกต่างนะจากที่เราคาดเอาไว้นะครับ ทัศนคติของผู้ลงทุนต่อความเสี่ยงก็อาจจะจำแนกผู้ลงทุนเป็น 3 ประเภท คือผู้ที่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง อันนี้ก็คือไม่ชอบความเสี่ยงเลย รับความเสี่ยงได้น้อย ผู้กล้าเสี่ยง อันนี้ก็คือชอบเสี่ยงมากนะและผู้ที่เป็นกลางทางความเสี่ยงก็คือเฉยๆนะ50-50 ไม่ใช่หลีกเลี่ยงซะโดยทีเดียวแล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงโดยตรงทัทีเดียวก็คือกลางๆนะผู้ที่เป็นกลางทางความเสี่ยง ประเภทของความเสี่ยงจากการลงทุนมันมีหลายประเภทนะอาจจะจำแนกได้ความเสี่ยงด้านราคา ซึ่งเกิดจาก 3 เหตุใหญ่ได้แก่อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราอัตราดอกเบี้ยหรือภาวะตลาดนะความเสี่ยงด้านเครดิต ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงด้านกระแสเงินสด ความเสี่ยงด้านการเมือง ความเสี่ยงด้านการบริหารงาน และความเสี่ยงด้านอัตราเงินเฟ้อนะครับ การวัดความเสี่ยงจากการลงทุนถ้าเป็นตราสารเดี่ยวนะเราก็จะใช้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation นะหรือเรียกว่า sigma นะก็มีวิธีการในคำนวณสูตรในการคำนวณนะวิธีที่ 2 ก็หาสัมประสิทธิ์ความแปรผันนะ coefficient of variation นะเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ของความแปรผันโดยเอา ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของหลักทรัพย์นั้นหารด้วย expected ของ rate of return นะก็คือผลตอบแทนที่คาดหวังนะอันนี้ก็จะทำให้สามารถเปรียบเทียบหลักทรัพย์แต่ละตัวได้ว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราผลแทนกับความเสี่ยง แน่นอนนะอัตราผลตอบแทน rate of return กับความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีความสสัมพันธ์ในเชิงบวกต่อกัน ก็คือแปรผันตามกัน หมายความว่าถ้าความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะผู้ลงทุนก็ต้องการอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับรายละเอียดการวิเคราะห์ผลตอบแทนและความเสี่ยงจากการลงทุนก็จะศึกษาในหน่วยที่ 3 5 6 7 และ 8 ต่อไปนะครับ ส่วนการลงทุนในตราสารทางการเงินเราก็อาจจะมีจำแนกเป็นตราสารเดี่ยวเป็น single basis ก็คือหลักทรัพย์ชนิดเดียวตามที่กล่าวมาแล้ว หรือเราจะลงทุนในตราสารเป็นกลุ่มนะคือตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป เราเรียกว่าเป็นพอร์ตการลงทุนนะซึ่งจะมีตราสารตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับเพื่ออันนี้เพื่อจะกระจายความเสี่ยง diversify risk นะครับ อัตราผลตอบแทนของกลุ่มตราสารนะ rate of return ของ portfolio P ตัวนี้ P ตัวนี้คือมาจาก portfolio นะก็มีสูตรการคำนวณโดยใช้วิธีการถ่วงน้ำหนักของสัดส่วนของการลงทุนกับอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง ส่วนความเสี่ยงของกลุ่มตราสารนะ sigma P หรือ sigma ของพอร์ตก็มีสูตรการคำนวณทำนองเดียวกันนะครับ ในตอนสุดท้ายนะเรื่องการวิเคราะห์ตราสารทางการเงิน ก็จะพูดอยู่ 3 ประเด็นความหมายและแนวทางวิเคราะห์ การวิเคราะห์ ด้วยปัจจัยพื้นฐาน และการวิเคราะห์ด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับ การวิเคราะห์ตราสารทางการเงินเนี่ยก็เป็นกระบวนการของการประมาณการผลตอบแทนและความเสี่ยง ของตราสารทางการเงิน เพื่อใช้ในเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจลงทุนในตราสารทางการเงินนั้นว่า ถ้าผลตอบแทนเท่านี้ความเสี่ยงเท่านี้เนี่ยผู้ลงทุนจะตัดสินใจลงทุนหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของการวิเคราะห์ตราสารทางการเงิน ในการวัดหรือประเมินมูลค่าของตราสารเนี่ยเพื่อที่จะกำหนดมูลค่าที่เหมาะสม ที่มันควรจะเป็นของตราสารทางการเงินนั้น แล้วเรานำไปเปรียบเทียบกับราคาซื้อขายจริง หรือราคาตลาดของตราสารนั้น เช่น ถ้าเราวิเคราะห์ตราสารหรือประเมินมูลค่าของตราสารว่าเท่ากับ 105 บาท แล้วราคาซื้อขายในท้องตลาดเป็น 100 บาท แน่นอนนะเราบอกราคาที่เหมาะสมมันแพงกว่าราคาที่ในตลาด100งั้นเราก็ควรจะไปตัดสินใจซื้อตราสารชนิดนี้ถือไว้ เพราะเราคาดว่ามันน่าจะเป็น105ไม่ใช่101นะครับแต่ในทางตรงข้ามถ้าราคาที่เหมาะสมบอก105แต่ราคาที่ท้องขายในท้องตลาดเนี่ยเป็น110 บาทเราบอกอันนี้มันสูงเกินกว่าราคาที่เหมาะสมเนี่ยเราก็ไม่ควรจะซื้อ ถ้าเรามีเราก็ควรจะขายออกไปนะก็คือขายราคา110 บาทออกไป แต่ถ้าเราจะซื้อเราบอกเราก็ยังไม่ซื้อนะครับงั้นก็ต้องอาศัยข้อมูลทั้งเทคนิคการพยากรณ์และก็ดุลยพินิจของผู้วิเคราะห์เนี่ยประกอบกันนะซึ่งเรื่องการวัดและประเมินมูลค่าของตราสารแต่ละตัวหรือทั้งกลุ่มเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ 4 ของกระบวนการลงทุนตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ แนวทางการวิเคราะห์ตราสารทางการเงิน ถ้าเป็นตราสารทางการเงินแต่ละชนิดก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันในการวิเคราะห์ ตราสารหนี้อันนี้ก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายค่อนข้างจะแน่นอน อันนี้การวิเคราะห์ก็ค่อนข้างง่ายนะทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย มีระยะเวลากำกับนะครับ ก็คำนวณได้ง่าย ถ้าเป็นตราสารทุน อันนี้ก็จะวิเคราะห์ที่ยากขึ้นมาอีกนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับภาวะตลาดความต้องการตราสารทุนนั้น แต่ถ้าเป็นตราสารอนุพันธ์พวก derivative แน่นอนก็เป็นการวิเคราะห์ที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากกว่าตราสารทุน แล้วก็ตราสารหนี้มากนะครับ แนวทางการวิเคราะห์ตราสารทุนหรือตราสารอื่นที่ไม่ใช่ตราสารหนี้นะฮะก็จะมีอยู่ 2 แนวทาง อันนี้เป็นการวิเคราะห์พวกตราสารทุนหรือตราสารอื่นที่ไม่ใช่ตราสารเนี่ยก็คือวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานกับวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิค ส่วนรายละเอียดของการวิเคราะห์มูลค่าของตราสารทางการเงินแต่ละชนิด ไม่ว่าเป็นตราสารทุนตราสารหนี้หรือตราสารอนุพันธ์เนี่ยนะครับก็จะศึกษาในหน่วยที่ 2 4 6 7 และ 8 ต่อไป นะครับ อันนี้เป็นหน่วยที่ 1 ก็จะพูดภาพรวมๆนะครับ ในการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินด้วยปัจจัยพื้นฐานเรียกว่า fundamental analysis สำหรับตราสารทุนหรือที่ไม่ใช่ตราสารหนี้เนี่ยเราก็อาจจะวิเคราะห์จากเศรษฐกิจและการเมืองเขาเรียกว่าเป็นวิเคราะห์ภาพใหญ่เลย economic analysis แล้วดูทางด้านการเมืองด้วย หลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์อุตสาหกรรม industry analysis แล้วก็ตามด้วยการวิเคราะห์ตัวบริษัท นะทั้งเชิงปริมาณทั้งเชิงคุณภาพเป็น company analysis หรือ corporate analysis ก็คืออันนี้จากภาพใหญ่คือระดับมหภาคเศรษฐกิจมาอยู่อุตสาหกรรม industry ที่บริษัทนั้น หรือผู้ที่ออกตราสารทางการเงินประกอบธุรกิจอยู่ แล้วก็มาวิเคราะห์ตัวบริษัทนะครับ อันนี้คือจากบนลงล่าง ฉะนั้นแนวทางในการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินอาจจะมองจากบนลงล่าง เราเรียกว่าการวิเคราะห์จากบนลงล่าง หรือถ้าเราบอกว่าเราจะวิเคราะห์สวนกระแสคือจากล่างขึ้นบนก็ได้คือเราเลือกบริษัทก่อนที่เราสนใจ ว่าบริษัทกแล้วค่อยไปวิเคราะห์ว่าบริษัทกเนี่ยอยู่ใน วิเคราะห์อุตสาหกรรมว่าดีไม่ดีแล้วภาวะเศรษฐกิจและการเมืองเป็นยังไง ก็คือการวิเคราะห์จากล่างขึ้นบนก็ได้ทำได้ทั้ง2แนวคิดนะครับคำตอบก็อาจจะตรงกันนะครับ ส่วนการวิเคราะห์ตราสารทางการด้วยปัจจัยทางเทคนิค อันนี้ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานและเป็นปัจจัยเทคนิคก็จะเป็นการศึกษาและวิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนไหวของข้อมูลราคาและปริมาณ ทั้งราคาตลาดของหลักทรัพย์ หรือตราสารทางการเงินว่า แล้วก็ปริมาณการซื้อขาย volume นะที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ดูว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือรูปแบบ pattern อย่างไร เพื่อการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตที่ทำให้เราทราบจังหวะเวลาของการซื้อขายตราสารทางการเงินได้งั้นการวิเคราะห์ ด้วยปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยจะไม่ได้สนใจเรื่องการหามูลค่าที่เหมาะสม หรือมูลค่าที่แท้จริง แต่ไปดูว่ารูปแบบของ pattern ของการเคลื่อนไหวเป็นยังไง แล้วก็เมื่อไหร่ส่งสัญญาณจังหวะการซื้อขาย เราก็จะไปซื้อขายหลักทรัพย์นั้น หรือตราสารทางการเงินนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ราคากับปริมาณการซื้อขายเนี่ยเมื่อราคาตราสารทางการเงินกำลังมีแนวโน้มสูงขึ้น หรือต่ำลงก็ตามเนี่ยและปริมาณการซื้อขายมีการเพิ่มขึ้น ถ้าราคาสูงขึ้นปริมาณซื้อขายเพิ่มขึ้น มันก็ยืนยันเลยว่า แนวโน้มก็คงจะดำเนินต่อไป แต่ถ้ามี ราคาสูงขึ้น แต่ปริมาณการซื้อขายกลับ ลดน้อยลง อันนี้มันไม่สอดคล้อง ก็แปลว่าแนวโน้มเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดลง แล้วแทนที่ราคาจะสูงขึ้นอาจจะราคาก็จะต่ำลง ก็เป็นทิศตรงกันข้ามนะครับ อันนี้ก็ดูทั้งราคาและปริมาณของการซื้อขายตราสารเนี่ยเพื่อประกอบ การตัดสินใจนะครับ แผนภูมิในการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็อาจจะใช้แผนภูมิราคาของตราสารทางการเงิน ซึ่งที่นิยมใช้ก็มีอยู่ 3 ประเภทนะครับ เป็นแผนภูมิเส้นนะโดยเอาราคาปิดมาพลอตกราฟ แล้วก็มาพลอตลงจุดเป็นกราฟนะโดยแกนนอนเนี่ยแทนเวลาแกนตั้งแทนราคาปิดทุกๆสิ้นวันนะของตราสารชนิดใดชนิดหนึ่งที่เราสนใจ หรือเป็นแผนภูมิแท่งมีทั้งราคาปิดราคาเปิดนะราคาสูงสุดราคาต่ำสุด หรือแผนภูมิแท่งเทียนนะเป็นอันนี้ก็มาจากแผนภูมิแท่งแต่ว่าเรามีการให้เขาเรียกว่าให้ว่าเป็นสีขาวสีดำด้วยนะครับก็มีความหนานะครับ ทั้งหมดนี่ก็เป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตราสารทางการเงินในเบื้องต้นนะครับเป็นโมดูลหนึ่งนะรายละเอียดนักศึกษาก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในเอกสารการสอนชุดวิชานะครับในชุดวิชา 32490 นะครับ ก็หวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้ไปตามสมควรนะครับนะอาจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนด้วยนะครับ ก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าความรู้ที่เราได้รับเนี่ยก็สามารถจะนำไปใช้ในหน่วยหรือในโมดูลต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ